สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ท่าทีของยูริเตเลอมองหลังจากหงแดง liverpool นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามจีบไม่เลิก ตีเลอมองยอดมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับถูกพูดถึงตลอดที่ผ่านมาว่าอาจจะย้ายออกจากสโมสรในมิดแลนด์ไปโดยตกเป็นข่าวกับสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปนะครับมาอย่างต่อเนื่องจอมทัพชาวเบลเยียมของเลสเตอร์ซิตี้ครับวัย ยี่สิบสี่ ปีได้กลายเป็นผู้เล่นที่มีความโดดเด่นมากๆภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างเบรนเจอร์หลังย้ายมาจากโมนาโกในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า จากนั้นนะครับเขาได้กลายเป็นผู้เล่นแกนหลักของสโมสรและก็เป็นคนทำประตูชัยในนัดชิงดำนี้นะครับในศึกเอฟเอคัพที่ทัพจิ้งจอกสยามนั้นสามารถปลดเอาชนะสิงห์บลูเชลซีได้แล้วก็ผงาดคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงใน Premier League ทุกเกมครับและจนถึงตอนนี้แล้วนะครับเขาสามารถทำประตูในสีเสื้อของทัพจิ้งจอกสยามไปแล้วทั้งหมด สิบแปด ลูกจาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกมที่ลงเล่น ซีซั่นที่แล้วครับเขาตกเป็นข่าวอย่างหนักว่ากำลังย้ายออกจากหงแดง liverpool ครับและตอนนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าทีมดังจากเมอร์ซีไซด์นั้นแสดงความสนใจแล้วก็กำลังจับตาดูสถานการณ์เพื่อล่อตีละมองนั้นไปเล่นที่แอนฟิลด์ นอกจากหงแดงแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่แสดงความชัดเจนนะครับว่าอยากเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์รายนี้นอกเหนือจากสองทีมยักษ์ใหญ่ใน Premier League แล้วนะครับทั้งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจจอมทัพชาวเบลเยียมรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ตีละมองเป็นผู้เล่นตัวหลักในทีมชาติเบลเยียมและก็ในศึกยูโรที่ผ่านมาเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีดีพอที่จะลงเล่นให้กับทุกสโมสรในยุโรปหลังจากที่ผ่านมานะครับเขาได้พิสูจน์ฝีเท้าของเขากับสโมสรและก็ทีมชาติแล้วตามการรายงานของสื่อบนกล่องอังกฤษอย่าง The Atlantic เผยว่าอลิสตา อาร์เนเรสนั้นต้องการทดสอบตัวเองสำหรับการเล่นฟุตบอลในระดับสูงสุดของสโมสรชั้นนำสัญญาปัจจุบันของทีละมองนั้นในถิ่น King Power Stadium จะหมดลงในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้และดูเหมือนว่าเขาไม่น่าจะมีโอกาสได้ลิ้มรสกับการฟาดแข้งในศึกยุโรปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม หากยังอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้พลาดที่ได้ตั๋วในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนัดสุดท้ายนะครับของฤดูกาลและก็ซีซั่นนี้เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงสองเกมเท่านั้นจากหกเกมที่ลงเล่นใน Premier League พวกเขาจึงอาจจะต้องเหนื่อยหนักหนาสาหัสเอาการนะครับในการที่จะคว้าตั๋วในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ด้วยการจบท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ ยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่นะฮะผมยังเปิดโอกาสกับทุกๆความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาตีละมองได้กล่าวเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาตลาดการซื้อขายนักเตะที่เพิ่งปิดตัวลงไปและผมอยากจะเดินทางและผมก็อยากที่จะเปิดทางเลือกเอาไว้ให้กับตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ตราบใดที่ผมยังสวมเครื่องแบบจิ้งจอกสยามนั้นผมจะทุ่มเทให้ถึงที่สุดแล้วก็จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไปอย่างที่ผมได้ทำมาตลอดหรือบางทีเนี่ยผมอาจจะสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เคยพิสูจน์เอาไว้มาแล้วสถานการณ์เกี่ยวกับการต่อหรือขยายสัญญาไปกับสโมสรนั้นเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในทุกวันแห่งโลกฟุตบอลมันเป็นเรื่องปกติตอนนี้การเจรจาระหว่างสโมสรกับตัวแทนดำเนินการไป ผมไม่ได้บอกว่าผมจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่และผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่เซ็นมัน เรารอดูกันต่อไปนะครับว่าวันสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรหลังจากที่มีความคิดออกมาจากตีละหม่องแบบนี้ทำให้โรเจอร์นะครับได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับว่าผมเห็นแล้วนะครับกับสิ่งที่เขาได้พูดนายใหญ่ทัพจิ้งจอกสยามเขาก็ได้แค่ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาในแบบของเขา ไม่ว่าใครนะครับจะตีความหมายไปอย่างไรแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่าผมมีนักเตะคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมเขาคือหนึ่งในนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆคนหนึ่งผมเคยเห็นมานานและก็ได้ทำงานด้วยมาตลอดอาชีพการค้าแข่งของเขาในการเป็นผู้จัดการทีมของผมซึ่งตอนนี้นะครับการเจรจาระหว่างสโมสรกับตัวแทนของเขานั้นเนี่ยกำลังดำเนินไปอยู่แต่ในทุกๆวันที่เขาได้ลงมาสโมสรแห่งนี้เขาคือนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีความสำคัญมากแค่ไหนต่อผมและต่อสโมสรแห่งนี้ และก็แน่นอนว่าความปรารถนาของเรานั้นคือเราจะได้อยู่กับเขาต่อไปและหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นเช่นเดิม สำหรับข่าวต่อมา Patson Daka มั่นใจว่าทีมของตนเองนะครับยังคงมีโอกาสในการเข้ารอบต่อไปแม้ว่าตอนนี้มีเพียงหนึ่งคะแนนนะครับ จิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับพลาดท่าบุกไปแพ้กับลีเกียวอร์ซอด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม สี่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ทีมดังของอังกฤษนะครับไม่มีเพียงแต้มเดียวจากสองนัดหลังจบเกมนะครับกองหน้าทีมชาติเซมเบียรายนี้ได้กล่าวผิดหวังกับผลการแข่งขันในล่าสุดนะครับแต่ยังมองว่าทีมมีโอกาสนะครับพลิกสถานการณ์ในเกมที่เหลือชัดเจนเลยนะครับว่าพวกเราผิดหวังหัวหอกวัยยี่สิบสองปีได้ระบุลีเกียวอร์ซอนะครับเล่นได้ดีคืนนี้พวกเขาอยู่ในความทรงจำที่ดีพวกเรามีเพียงคะแนนเดียวหลังจากที่ผ่านไปสองเกมซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากเท่าไหร่นักแต่เรายังคงมีโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไปยังมีเกมให้ลงเล่นอีกมากมายบรรยากาศยอดเยี่ยมมากแฟนบอลเจ้าบ้านมอบพลังงานให้กับนักเตะของพวกเขาได้อย่างมากมายแต่แฟนบอลของพวกเรานะครับก็อยู่ที่นี่ด้วยและพวกเขาเนี่ยได้ผลักดันพวกเราอย่างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผลการแข่งขันออกมาแย่แต่เราต้องเดินหน้าต่อไปและสานต่อความเชื่อของพวกเรา สำหรับข่าวต่อมาครับ แคปเปอร์สไมเคิลครับกัปตันทีมชาติเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าทีมเล่นได้ไม่ดีในครึ่งแรกและขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์จนทำให้ต้องพ่ายแพ้กับเจ้าบ้านลีเกียวอร์ซอไป ศูนย์หนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับซึ่งลีเกียวอร์ซอนั้นได้ประตูชัยจากมาเฮียเอ็มเรดี้กองหน้าชาวอาเซอร์ไบจานตั้งแต่นาทีที่สามสิบเอ็ดและก็เป็นประตูเดียวนะครับที่ทำได้ทีมดังจากโปแลนด์คว้าสามแต้มในเกมนี้เราเล่นในครึ่งแรกแบบเฉื่อยชาแต่ในครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นได้ดี แต่สุดท้ายแล้วนะครับต้องยอมรับว่ามันน่าผิดหวังสุดๆเราทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเพราะเมื่อเสียประตูมันยากมากมายที่จะกลับมาเกมยุโรปไม่เคยง่ายเลยสนามก็ไม่เคยดีเท่าไหร่เราสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะในครึ่งหลังน่าเสียดายในครึ่งแรกนะครับที่เราทำไม่ได้ไม่ดีเลย ผมคิดว่า แปด ใน สิบ เกมหลังจากนี้เราควรชนะมากกว่านี้ เราควรชนะมากกว่านี้ และสร้างสรรค์โอกาสได้ตลอด แต่เราขาดความเฉียบคมและเราทุกคนผิดหวัง อย่างไรก็ตามครับชไมเคิลเนี่ยยังมั่นใจว่าทีมจะกลับมาชนะได้โดยเร็ว หากเล่นได้ในแบบครึ่งหลังในเกมกับลีเกีย ครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นในแนวทางที่เราอยากเล่น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องทำแบบนี้ทั้งเกม อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราต้องเล่นแบบนั้นให้ได้ทั้งเกม นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และเราต้องกลับมาแก้ปัญหานี้ให้ได้เร็วที่สุด ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ